มีอะไรอยากจะบอกกับท่านเป็นพิเศษไหมคะ
อยากบอกคุณแม่มากขอบคุณค่ะขอบคุณที่ดูแลหนูมาโดยตลอดนะคะตอนนี้หนูก็พยายามจะ ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลคนกลับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้ดีที่สุดละกันค่ะแล้วก็รักนะคะ ถึงแม้ว่าจะ เรียกว่า <laughs> ไม่ค่อยติดต่อเป็นคนแบบ รักเงียบๆรักด้วย การกระทำมั้งคะ
อืม
นานๆทีไม่ค่อยคุยก็เอากินข้าวก็แบบให้
อืมค่ะแล้วกับคนที่อยู่กับ BNK48 ตั้งแต่วันแรกที่มีเฌอปรางอยู่ในนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้
แฟนๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณพวกเขาจริงๆค่ะขอบคุณมากมากมากเลยนะคะที่สนับสนุนหนูแล้วก็ทำให้หนูได้รับโอกาสหลายๆอย่างขึ้นมาจริงๆด้วยไม่ว่าจะ หลายโอกาสที่เขาเห็นว่าหนูขายได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีคน support อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ทำให้หนูได้รับโอกาสเยอะมากๆในชีวิตวันนี้ก็มีโอกาสได้มาออกทาง Club Friday ก็เป็นหนึ่งในโอกาสที่ได้รับมาด้วยจริงๆก็ขอบคุณมากนะคะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดพรุ่งนี้ก็วันที่29ตุลาเนอะน่าจะเป็นวันที่เราปิด chapter หนึ่งไปด้วยกันอย่างพร้อมเพรียงเป็นความทรงจำเก็บไว้
เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ต
ก็ ใช่เป็นคอนเสิร์ตพรุ่งนี้นะคะก็หวังว่าจะมีความสุขแล้วก็เอาส่วนชีวิตเชอในช่วงการเป็น BNK เป็นแรงบันดาลใจได้นะคะว่าเริ่มต้นจากศูนย์หรือติดลบมันถ้าเราให้เวลาหรือว่าเต็มที่กับมันจริงๆแล้วก็แบบลุยเต็มที่อะค่ะมันก็น่าจะมีผลบางอย่างหรือโอกาสบางอย่างเกิดขึ้นได้จริงๆด้วย
หนูจะร้องไห้ในคอนเสิร์ตไหมนะแอบเดา
หนูคิดว่าหนูน่าจะร้องค่ะ <laughs> เพราะเป็น moment ที่แบบมันจะไม่มีแล้วอะหนูจะแบบแพ้กับ moment ที่แบบมันจะไม่มีแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่แบบ
เตรียมตัวเตรียมอะไรยังไงไว้บ้าง
เตรียมตัวก็คือเตรียมการแสดงซ้อมเยอะๆแล้วก็เตรียมใจค่ะ
อันนี้เป็นแบบเป็นเฌอปรางเดี่ยวเลยมีคนอื่นไหมคะ
ไม่ค่ะเป็นคอนเสิร์ตวงค่ะที่น้องๆมาร่วมส่งเชอด้วยกันอะไรอย่างงี้40
อ๋อเป็นวง
กว่าคนค่ะ
อื
ที่จะขึ้น
ม
ความรู้สึกที่มีกับ BNK48 ในช่วง7 ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ความรู้สึกที่
การที่หนูได้ใช้ชีวิตอยู่
จริงๆมันคือการใช้ชีวิตในรูปแบบหนึ่งที่เชอไม่คิดมาก่อนว่าตัวเองจะมีโอกาสได้เข้ามาต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายทุกๆคน ที่ทำให้เชอได้เข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็แฟนๆด้วยนะคะที่ทำให้ได้เผชิญเรื่องราวค่อนข้างเยอะได้เรียนรู้แล้วก็รับมือกับหลายๆอย่าง ค่อยโตขึ้นค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็ได้รับโอกาสในชีวิตเยอะมากๆในการทำนู่นทำนี่แล้วก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้
เอาจริงๆถือว่าเป็น
ค่ะ
27 ปีที่มีสีสันและผ่านอะไรมาเยอะมาก
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ก็มองไปก็คงต้องพูดว่าก็เป็น 27 ปีที่น่าภูมิใจจริงๆ
เธอรู้สึกภูมิใจในตัวเองไหมคะ
ใช่
อันนี้เป็นสิ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูก็ต้องพยายามเพิ่มเป็นตัวเองว่าฉันต้องภูมิใจในตัวเองซะทำได้ขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าตั้งแต่รู้สึกว่า
แปลว่าเราไม่เหรอ
น้อยค่ะ เพราะว่าตอนที่หนูจะรู้สึกดีใจมากตอนเรียนจบอะแล้วคุณพ่อแบบภูมิใจในตัวหนูนะอะไรอย่างเงี้ยหนูจะแบบอ๋อเซนซิทีฟมากรู้สึกแบบ จะไม่ค่อยภูมิใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ซึ่งใครดูอยู่ต้องรู้สึกว่าแปลกมาก
ใช่
เพราะอะไรถึงไม่ภูมิใจ
มันก็รู้สึกว่าทำได้ดีแล้วมันยังไปดีได้อีก